วงการติ๊กต็อกเข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ สำหรับสาวสวยนุ้ยสุจิราเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ติ๊กต็อกเลย ก็ว่าได้เพราะไม่ว่าจะทำอะไร ไปที่ไหนเจอใคร นุ้ยก็ชวนเต้น ออกสเต็ปด้วยตลอดและงานนี้ฮือฮาสุดๆ เมื่อล่าสุด นุ้ยได้ไปเจอกับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ซึ่งเธอไม่พลาดชวนมาเต้นติ๊กต็อกด้วยกัน ระหว่างเข้ารายการนุ้ยก็ออกสเต็ปโยกย้ายเบาๆ มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สเต็ปนี้แม่แอฟเอาอยู่
ថ្ងៃនេះបងដើររប្រងអាចចាក់អន្ទងចាក់អន្ទងចាក់ចាក់អន្ទងចាក់។